สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เป็นวันที่เราจะมาเลี้ยงอาหารน้องช้างนะคะ ตามโครงการส่งความสุขให้กับน้องช้างในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่
วันนี้เราอยู่ที่บริเวณปางแม่วังนะครับ ซึ่งเป็น กลุ่มที่มีช้างเพศผู้นะครับที่เป็นช้างงาอยู่กันเยอะมากเลย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็น
ใช่
จะมีแต่ช้างผู้ซะส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้
ก็จะเป็นการเลี้ยงน้องช้างงาเนาะซึ่งจะเห็นว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่ผ่านมา
ครับ
เนื่องจากว่าเขาอาจบางเชือกอาจจะไม่สามารถกินร่วมกันได้นะคะ เราก็จะมีการจัดกระเช้าแล้วก็ให้ที่ควานของน้องๆแต่ละเชือกเนี่ยสามารถหยิบเลือกกระเช้าไปได้ตามลักษณะนิสัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครกินได้มากใครกินได้น้อยนะคะ ก็สามารถหยิบไปได้
เพราะว่าบางเชือกนี่จะคุมน้ำตาลคุมความอ้วนอยู่ด้วย
ใช่เขาจะมีการคุมน้ำหนักคุมความอ้วนใดๆ ก็ต้องอยู่ที่พี่ควานเป็นผู้จัดการให้รวมถึงวันนี้เราได้สอบถามสัตวแพทย์มาแล้วว่า
ใช่ครับ
น้องช้างงาแต่ละเชือกนี้สามารถกินได้ปริมาณกี่กระเช้านะคะ ก็จะมีการกำหนดกระเช้าขึ้นมาเลี้ยง ซึ่งวันนี้เนี่ยมีผู้ใจดีนะคะ ทั้งสิ้น ประมาณ
กี่ท่าน 33 ใช่ 33 30 ท่าน
30 ท่านประมาณนั้นนะคะที่จะให้ บริจาคเงินกับเรามาในวันที่
วันที่ 29 ธันวานะครับ
29 30
แล้วก็วันที่ 30 ใช่ไหม
30 31 และ
29 30 31
1รวมแล้วทั้งสิ้นกี่กระเช้านะ 95 กระเช้านะคะ
95 กระเช้า
รวมทั้งหมด
Okay.
อลังการล้านแปดมาก
30 กว่าคน 95 กระเช้า
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทิ้งภาระตรงนี้นะคะ ไว้ให้กับน้องอำนาจในการที่จะได้
ครับผม
ให้เกียรติในการ เอ่ยนามผู้ที่ให้การสนับสนุนการบริจาคกระเช้าอาหารช้างในวันนี้ ซึ่งวันนี้เราได้นำป้ายชื่อของทุกๆท่านนะคะ มา
สวยงามเลยเนี่ย
ในที่นี้ด้วยเพื่อให้ได้เห็นกันว่าท่านที่มีอุปการะคุณใจบุญนะคะได้ร่วมบริจาคอาหารส่งความสุขให้กับน้องช้างนั้นมีใครบ้าง
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะขอตัวขออนุญาตไปช่วยพี่ควานจัดอาหารก่อนนะคะ
เตรียมอาหารนะครับผมสำหรับ รายนามนะครับของท่านที่ ได้ร่วมกิจกรรมนะครับกระเช้าอาหารช้างในช่วงเทศกาลปีใหม่วันที่ 29 นะครับ29 ธันวาคมนะครับ ท่านที่ 1 ก็เป็นคุณ เอ็มออนนะครับ ท่านที่ 2 คุณจันยรัตน์นะครับ ท่านที่ 3 คุณอาพรปทุมวิจิตรวงศ์นะครับ ท่านที่ 4 คุณวัชรีเผือกคล้ายนะครับ ท่านที่ 5 คุณเมธาพรโลจนะในนะครับ ท่านที่ 6 คุณนันทิมานะครับ ท่านที่ 7คุณจริยานะครับ ในส่วนของวันที่ 30 นะครับ ท่านแรกก็คือคุณกุลทรัพย์พร้อมฤทธิ์นะครับ ท่านที่ 2 คุณปวีนุชนะครับ ท่านที่ 3 นี่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ท่านที่ 4 คุณศรีเพนนะครับ ท่านที่ 5 คุณพรินทร์ปิ่นสุภานะครับ ท่านที่ 6 คุณจันเพนทิวาวงศ์นะครับ อันนี้เป็นมาดูวันที่ 31 นะครับ วันที่ 31 ธันวาคมท่านแรกนะครับ คุณปราณีนันทิทันนะครับ ท่านที่ 2 คุณจิตสุภาสุขเกษมนะครับ ท่านที่ 3 คุณปริชาตินะครับ ท่านที่ 4 คุณประภาศรีนะครับ ท่านที่ 5 คุณวนันดาทิติไทยนะครับ ท่านที่ 6 คุณอัญชนาโมรีนะครับ ท่านที่ 7 คุณเกษร สาวนายนนะครับ ท่านที่ 8 คุณสงพลนะครับ ลิ้มสัจจารุ่งเรืองนะครับ ท่านที่ 9 คุณจุธาทิพย์นะครับท่านที่ 10 คุณพักมลนะครับ ท่านที่ 11 คุณอัญคณานะครับ ท่านที่ 12 คุณนพศรวงชุติมานะครับ ท่านที่ 13 คุณพินนภาปวีณวงศ์วุฒินะครับ ท่านที่ 14 คุณรุ่งฟ้าลิ้มหัส นัยกุลนะครับ ท่านที่ 15 คุณโชติกานะครับ ท่านที่ 16 ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ท่านที่ 17 คุณจารินีสุตานะครับ มาในส่วนของวันที่ 1 นะครับ ก็จะมี 3 ท่านนะครับ วันที่ 1 มกราคมนะครับ 2564 ท่านแรกก็คือคุณพินิจนะครับ แสงกล้านะครับ ท่านที่ 2 คุณพานินีรุ่งน้อยนะครับ ท่านที่ 3 คุณภรดีเชื้อแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายนามทั้งหมดนะครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็ได้ซื้อกระเช้าอาหารช้างนะครับ เพื่อให้กับน้องช้างนะครับ Hello to everyone. For today, I would like to introduce and prepare the food to the tusker, the bull elephant, our herd in here. But for some, maybe didn't stay as the group, as you see behind, because the bull elephant, we need to have the special system and special like a take care and also the mahout who take care the elephant also. So they're gonna stay like in the own area, in the own area, device around here, separates around here. So for now, we're gonna prepare the basket and we're gonna give it to the bull elephant. So we don't want to let them eat a lot because it may be stimulate the bull elephant to get like a stubborn, and for some maybe can start in the musth period in this time. As you see, we got the same like the apple, carrot, pumpkin, corn, and also the grass, and also the dry grass. That is have a high energy for the elephant. So for right now, I'm gonna go to help my team to prepare the food and give it to elephant. But for some, we maybe couldn't give it by myself, by ourselves. So we're gonna let the mahout to take it to the own elephants. Okay, let's go.
โอเคครับอันนี้เราก็จะ นำกระเช้าอาหารช้างนะครับไปให้กับน้องช้างที่อยู่พื้นที่ด้านในตรงนี้นะครับก็จะมี พลายรุ่งเรืองนะครับแล้วก็จะเป็นพลาย บุญมีนะครับแล้วก็อันนั้นจะเป็นสุพรรณเคนใช่ไหมครับ พลายสุพรรณเคนนะครับก็จะเป็นช้างงาของเราทั้งหมดนะครับที่เราได้มีการจัดการนะครับนำมา ดูแลนะครับอยู่ในพื้นที่ปางแม่วังตรงนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เท่าที่เห็นตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเนาะก็จะเป็นช้างผู้ทั้งหมดนะครับนี่เป็นช้างผู้ทั้งหมด นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เชือกต่อไปเราก็จะพาไปหาพ่อพลายบุญมีนะครับ พ่อพลายบุญมีที่เป็นพ่อของ ซับไพวันนะครับช้างซับไพวัน ซึ่งเชือกนี้นะครับนี่เราก็ให้เขากินไปเมื่อสักครู่นี้พี่ควานแอบกระซิบมาว่าเขาอาจจะตกมันในเร็ววันนี้นะครับ แต่เชือกที่เรากำลังจะเข้าไปตรงนี้เนี่ยอันนี้คืออยู่ในระยะตกมันนะครับ มันไหลเยิ้มเลยนะครับ เนื่องจากช้างเชือกนี้นะครับอันนี้คือพ่อพลายบุญมีนะครับอยู่ในระยะตกมันนะครับระยะที่สมบูรณ์นะครับของ ชีวิตช้างนะครับซึ่งอาการตกมันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นปีละครั้งนะครับซึ่งเราจะเห็นจากตรงขมับนะครับที่ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นสีดำคล้ำแล้วเพราะว่าได้มีของเหลวไหลลงมานะครับซึ่งเรา พี่ควานเนี่ยจะอยู่ในระยะได้ใกล้ขนาดนี้นะครับแต่จะไม่สามารถเข้าไปประชิดตัวของช้างได้นะครับซึ่งจะมีช้างบางเชือกที่พี่ควานยังสามารถเข้าหาได้ในระยะตกมันนะครับแต่บางเชือกนะครับจะไม่สามารถเข้าหาในระยะใกล้ๆได้นะครับเราก็เลยต้องให้พี่ควานนะครับพี่ควานก็เลยต้องโยนนะครับ ในส่วนของอาหารที่เราได้เตรียมไว้นะครับให้น้องช้างซึ่งการกินอาหารเหล่านี้ถือว่าโอเคสำหรับน้องช้างนะครับเพราะว่าอาการตกมันเนี่ยก็คือเขาสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเขามีความสมบูรณ์ทางร่างกายนะครับสมบูรณ์ทางเรื่องสุขภาพนะครับ
โอ้
ช้างเชือกนี้ชื่อว่าพลายงามนะครับ
เฮ้ยเขาชอบกินข้าวโพดว่ะ
พลายงามเป็นช้าง
เปิ้ล
พลายเนาะช้างเพศผู้มีงางามก็คือเหมือน
สวย
elegant หรือไม่ก็ beautiful นะครับ
อีเล็ก อีเล็ก
<laughs> ก็มีสองความหมาย
เออแอปเปิ้ล
ซึ่งก็เป็นช้าง
อร่อยนะจริงๆแล้วพูดจริง
อายุเยอะแล้วนะครับดูจากผิวหนังลุง
เฮ้ยทำไมเขาไม่ชอบผู้หญิงมาแก
<laughs> นู่นจริงของเราแล้วเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
มันจะไว้กินที่หลัง
เอานี่ เอาใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะ ตั้งแต่เราเดินลงมานะคะถือตะกร้าลงมาจากรถเป็นระยะทางกว่า800 เมตรก็คือตากล้องลืมกดค่ะเราก็ไม่ได้อัดนะคะไม่เป็นไรตอนนี้เราก็มายืนให้อาหารน้องสีสยามตรงนี้นะคะซึ่งก็น้องกำลังตกมันด้วยพี่ควันก็บอกให้เราให้อยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าใกล้กว่านี้ไม่ได้ถ้าใกล้กว่านี้ก็คือช้างจะได้เราไปด้วยนะคะก็อยู่ที่นี่ค่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการส่งความสุขให้กับน้องช้างในช่วงปีใหม่ 2564 ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสมบูรณ์ร่ำรวยนะคะเงินทอง ไม่ไหวนะคะตอนนี้หนาวมากนะคะตอนนี้ ไม่ไหวกับอะไรรู้ไหมคะไม่ไหวกับตากล้องนี่แหละ
นี่คือซับไพวันนะครับ น้องช้างชื่อซับไพวัน สวัสดี ทำไมโอ้ย คือตอนนั้นได้ยินเสียงช้างร้องแบบนี้ มีอีกตัวหนึ่งตอนนั้นที่มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอันนี้น้องซับไพวันเนี่ยก็เป็นลูกของพ่อบุญมีนะครับเมื่อสักครู่นี้ช้างตกมันเชือกแรกเนาะที่เราได้พาไปดูนะครับก็จะสังเกตเห็นเนี่ยตรงด้านนี้ หน้าผากนะครับที่เขาเรียกอะไรนะไอ้เนินน้ำเต้าเหรอไอ้โนน้ำเต้าเหรอตรงเนี้ย
หัวโน
หัวโนตรงเนี้ยนะครับใช่
นี่เรียกว่าหัวโน
ถ้าเราเข้าใกล้นะครับอันนี้คือจะหัวโน
Okay.
คือหัวเราเนี่ยแหละจะโน
หัวเรานะครับเนี่ยตรงเนี้ยคือจะเหมือนกับพ่อเขานะครับ แล้วถ้าใครยังจำนะคุณยายสายทองนะครับ
อันนี้เอาให้ได้เลย
คุณยายสายทองนะติ่งหูเนี่ยจะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นลูกของเขานะ
นะคะตากล้องกดอัดหรือยังคะ กดแล้วนะคะ
Okay.
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเชือกนะคะ ซึ่งเป็นช้างตกมันน้องชื่ออะไรนะคะ
ก็เอาง่ายๆเมื่อกี้ ช้างขยับเข้าพี่ควัน
ลูกกบ ลูกกบที่ไม่เหมือนลูกกบนะคะ น้องควานบอกว่า อย่าไปกลัว ไม่เป็นไร เอาไปเลยพ่อเต็มที่
Alright, this elephant that we just arrived, now this is the musth period now of the elephant. His name is
ลูกกบ
ชื่ออะไรนะลูกกบใช่ไหม
ลูกกบ ค่ะลูกกบ
His name is พลายลูกกบนะพลายลูกกบ He's in musth period. As you see, this is like a number 3 now for this time that we bring everyone to see the musth period elephant and we give the food to themนะ So we have to throw it to them because like just only mahout that can get closer. We couldn't get close to this kind of the group of the elephant. In the radius of the chain and the stump only that elephant we walk around, so we gonna get outside the radius of the elephant. It's kind of like it's too dangerous for us actually now, honestly. But when we do like this, we can manage the elephant. We can bring to like some area when the musth period like get calm now or not too much in heat, so elephant can like feel relaxing นะ feel relaxing. ตอนนี้ก็ตกมันอยู่นะครับ ก็เป็นเชือกที่2เชือกที่3แล้วเนาะที่เราไปพบเจอสำหรับวันนี้นะครับ ก็อันนี้คือพลายลูกกบนะครับพลายลูกกบก็ ลักษณะ โดยส่วนตัวผม อันนี้สวยงามเลยนะครับ โดยทางหูทางหน้าทางงวงนะครับ
ไม่สวัสดีให้ป้าหน่อย
อันนี้
เสื้อสวยนะ
สวยนะ ต้องใต้อ่างเราด้วยนะสวย
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจในการส่งความสุขถึงน้องช้างนะคะจากแฟนเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง
ครับ
The Thai Elephant Conservation Center นะคะ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษสำหรับพวกเราเลยนะครับ เพราะโดยปกติเนี่ยช้างในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นช้างที่บางทีคือเราไม่สามารถจะเข้าใกล้ได้เหมือนกับช้างกลุ่มอื่นที่เราจะเข้าไปเล่นเข้าไปสัมผัสอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ โอกาสพิเศษที่เราจะได้มาเสี่ยงชีวิตนะทดสอบประกันภัยประกันชีวิตนะคะในวันนี้
<laughs> ใช่ครับผมซึ่ง นั่นก็หมายถึงในส่วนของ กระเช้าอาหารช้างนะครับ ที่ทุกท่านได้ส่งมอบมาเนี่ยได้ส่งแจกจ่ายไป
ถึงน้องช้างแน่นอนนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นการบริจาคของผู้บริจาคทั้งสิ้นประมาณ
ถึงน้องช้างนะครับแน่นอน
33 ท่านด้วยกันสำหรับการนำอาหารส่งให้กับน้องช้างในวันนี้
ครับ ใช่ครับ
95 กระเช้านะคะ ที่พวกเราตั้งใจจัดสรร อาหารที่มีคุณค่า แล้วก็วันนี้ที่สำคัญก็คือว่าเราได้รับคำแนะนำจากสัตวแพทย์รวมถึงพี่ควานเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเชือกไหนเนี่ยสามารถทานอะไรได้เท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ ใช
ก็จะเป็นความสุขและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของน้องช้างและอันตรายต่อเราด้วยนะคะ
่ ใช่ครับ ใช่ น้องเขาก็ happy ดีนะ
ใช่ค่ะ ก็อยู่ระยะใกล้มาก
น่าจะพี่
happy หรือเปล่า
happy นะสะบัดหูนะครับนะเขาก็สะบัดหูนะครับนะแล้วก็ตาก็มองกล้องด้วยเหมือนกับเราเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าหากมีการกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
อ่า
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความสนอกสนใจนะคะความใจดีมีเมตตาจากพ่อแม่แม่น้องช้างทุก่ๆท่านนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช
ที่ติดตามแฟนเพจของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานนะคะ
ครับผม
ใช้ชีวิตในตลอดทั้งปีนี้นะคะ ด้วยความราบรื่นนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้เราขอเป็นตัวแทนน้องช้างในการกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ ติดตามได้ในเทปหน้าว่าเราจะไปเลี้ยงช้างกันอีกที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ